Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชีวิตดัดคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆหนูนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและเป็นเมื่อเช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM เองนะครับสำหรับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟนี้เลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับก็เปิดใหม่ระบบดีฟรี whitelist ด้วยนะครับแค่เข้า Discord นะครับไปกดรับยศแค่นั้นเราก็ได้ whitelist เลยทันทีอ่าก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับของทางเซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด Connect ได้เลยปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่เข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเดินมาที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแต่งตัวใหม่นะครับอ่ะแล้วก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บอ่านี่เลยนะครับก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับทางด้านขวานะครับก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับสำหรับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับบอกเลยว่าพวกแฟชั่นนะครับต่างๆนะครับเยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนเอมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเมนูเยอะมากนะครับอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมเสื้อผ้านะครับแฟชั่นเยอะเห็นไหมน่ารักทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับโอ้โห ดูดิ เฮ้ยเยอะมากเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับบันทึกได้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่นคนนี้นะครับเขาก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหัวโล้นเลยนะฮะ หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินมาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับเข้าไปในเมืองนะครับนี่เราก็กดปุ่มตัว E เลยอ่านี่เราก็จะวาร์ปมาที่กาลาดนะครับตรง Job Center เลยนะครับโอ้โหก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเรียบๆง่ายๆนะฮะสวยงามมากๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับแล้วมาเป็นแก๊งนะครับแล้วก็จะมาขึ้นแก๊งเนี่ยก็จะมีของ support ด้วยนะครับก็มีตามนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับอย่างเช่นมาสิบคนนะครับรับรถทำงานแปดสิบโลถาวรไปเลยนะครับสามคันนะครับแล้วก็แหวนแก๊งห้าวงนะครับแล้วก็ชุดตีอาวุธนะครับยี่สิบชุดไปเลยนะครับมาสิบห้าคนเนี่ยก็รับรถทำงานแปดสิบโลถาวรนะครับฟรีห้าคันแล้วก็แหวนแก๊งสิบวงนะครับชุดตีอาวุธนะครับสามสิบห้าชุดไปเลยนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะฮะ สำหรับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะฮะโอเคแล้วก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ เอฟ หนึ่ง นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับนี่ก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าอ่านี่ ยู ไอ กระเป๋าก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะมีช่องด้วยนะครับประมาณหกช่องด้วยกันนะครับแล้วก็กระเป๋าเซิร์ฟนี้นะครับมันก็จะมีน้ำหนักบอกด้วยนะครับอ่าเวลาเราไปฟาร์มอาชีพอะไรนะครับเราก็ต้องดูกระเป๋าด้วยนะครับว่าเก็บของเอ่อใกล้เต็มหรือยังนะครับนี่ก็เก็บได้ประมาณสี่สิบสองโลนะครับประมาณนี้เลยกดปุ่ม เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับหรือว่าโพสท่าต่างๆอ่านี่ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับก็จะมีหลายท่าด้วยกันเลยนะครับก็ลองเล่นกันดู แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับอ่าก็จะมีเมนูนะครับขึ้นทางด้านขวานะครับก็จะมีเอ่อระบบนะครับ Battle Pass ด้วยนะครับแล้วก็นี้จะเป็นอะไรเนี่ยไอเทมเช่านะครับ โอเคก็สามารถดูได้นะครับว่าของไอเทมนะครับที่เราเช่าเนี่ยจะหมดอายุตอนไหนนะครับโอเคกด เอฟ ห้า ใหม่นะครับแล้วก็จะมีอ๋อร้านค้า โอ ซี ด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูบินนะครับแล้วก็ไปยัง AirDrop นะครับเดี๋ยวดูร้านค้า โอ ซี หน่อยสิปึ๊บ อ่านี่เลยนะครับก็จะมีร้านค้านะครับโอเคมีกาชาปองมีรถยนต์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ของยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับโอเคแล้วก็มียอดสะสมมีเอ่อเติมเงินนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า นี่ก็จะเป็นการเปิดราคา Economy นั่นเองนะครับสินค้าขึ้นลงนะครับแล้วก็ปุ่ม เอฟ เก้า นี่รู้สึกว่าพี่มันน่าจะซ้อนกับเอ่อเมนูอุ้มด้วยนะครับอ่านี่ก็จะมีแบกศพนะครับมีขี่หลังแล้วก็มีอุ้มนะครับก็จะมีสามอย่างด้วยกันนะครับประมาณนี้เลย โอเคครับแล้วก็กด delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับด้านบนเห็นไหมอ่าก็จะเป็น ยู ไอ เล็กๆนะครับก็จะโชว์ชื่อนะครับเอ่อ job ว่างงานเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับแล้วก็จำนวนของหน่วยงานด้วยนะครับโอเคแล้วก็กดปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าอ่าอันนี้ก็ถอดเสื้ออันนี้ก็ถอดกางเกงนะครับ สำหรับเอ่อของเริ่มต้นนะครับผู้เล่นใหม่ก็ทางเซิร์ฟแจกอะไรมาให้บ้างนะครับนี่เราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับโอเคครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับแจกมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนเลยนะครับในตัวเราจะมีอยู่แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับอ่ากล่องที่ทางเซิร์ฟเขาแจกมาให้นะครับก็จะเป็นกล่องสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยหนึ่ง สอง สามปึ๊บ อ่าแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ได้ของมาเพียบเลยนะฮะ โอเคครับของที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะก็มีอะไรบ้างนะครับนี่เราก็ดูล่างก่อนเลยนะครับเอ่อแจกวิทยุสื่อสารมาให้ด้วยนะครับก็หนึ่งอันแล้วก็แจกรถทำงานนะครับหรือว่ารถโลนะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานเลยนะครับก็น่าจะเข้าไปอยู่ใน garage เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แจกรถซิ่งมาให้ด้วยนะครับสามวันนะครับนี่แล้วก็กดใช้เลยอ่าแล้วก็แจกรถสี่สิบโลมาให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดใช้เลยหูแจกรถมาให้สามคันเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย โอเคครับแล้วก็อันต่อมาก็อันนี้คืออะไรเนี่ยเปิดเพื่อรับลูกไฟอะไรเนี่ยไฟเด็กใหม่อ๋อโอเคครับแล้วก็กดใช้งานนะครับโอเคครับอ๋อลูกไฟเด็กใหม่เจ็ดวันนะครับกดใช้งานดูซิ อ๋อนี่ไงก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นแฟชั่นนะครับอยู่บนหัวเห็นไหมน่ารักมากเลย แล้วก็แจกปิ่นโตมาให้ด้วยนะครับจำนวนสิบอันด้วยกันนะครับแล้วก็บัตรเปิดตู้ฝากงานนะครับบัตรตู้ฝากงานนี้นะครับก็คล้ายๆเป็นเป็นตู้เซฟนะครับก็จะเป็น ตู้ฝากงาน tier หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ลองกดคลิกขวาแล้วก็กดใช้ดูซิโอเคกดใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็แจกโทรศัพท์มาให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็มีกล่องซ่อมมาให้ด้วยนะครับหนึ่งอันนะฮะแล้วก็กุญแจตู้ฝากงานนะครับประมาณนี้เลย สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับฝากขายของนะครับแล้วก็ตรงโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้เราก็สามารถตั้งร้านขายของเองได้ด้วยนะครับเออดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับอ๋อนั่นจะเป็นจุดวาร์ปหรือเปล่านะครับ โอเคแล้วก็มายืนตรงนี้แล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับอ๋อนี่ไงนะครับแล้วก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อที่นี่คือที่ไหนเนี่ยอ๋อต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมโอเค อ๋อนี่เลยนะครับ อันนี้ที่เรามานะครับน่าจะเป็น war zone หรือเปล่านะครับเออน่าจะใช่นะครับหรือว่ามันเป็นลานที่เอาไว้จัดกิจกรรมหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนวาร์ปมามันไม่มีบอกเลยนะครับว่าวาร์ปไปที่ไหนนะครับ ว้าวด้านนี้ก็มีแจกของเพิ่มด้วยนะครับนี่แล้วก็กดปุ่มตัว E เลยโอเคครับเพื่อรับของนะครับ ซี บี ที โอเคแล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับอ่ะก็ได้กล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องทำการเปิดใช้งานใช่ไหมปึ๊บ โอเคครับก็เปิดใช้เรียบร้อยนะครับได้อะไรมา เอออ๋อเนี่ยเนี่ยของมาแล้วนะครับได้ของมาเพิ่มด้วยนะครับอ๋อนี่ไงได้เป็นกาชานะครับกิจกรรมนะครับ เอส เอส หนึ่ง นะครับประมาณห้าสิบลูกเลยเหรอโอ้โหโอเคแล้วก็กดใช้เลยนะครับแล้วก็เปิดทั้งหมดเลยห้าสิบลูกปุ๊บ โอเคครับก็ได้กล่องของตีอาวุธด้วยนะครับหนึ่งกล่องว้าวนะครับแล้วก็ได้ปูนะครับแล้วก็การ์ดแฟชั่นเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็พวกหมึกแล้วก็ไชเท้านะครับประมาณนี้เราก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาหารนะครับนี่แล้วก็มีระบบ craft อาหารด้วยนะครับอ่าแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับนี่ก็จะมีปิ่นโตนะครับมีเหล้าขาวนะครับมีข้าวผัดนะครับส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็น shop ทั่วไปนะครับนี่อ๋อนี่ไงร้านค้าทั่วไปก็จะมีกล่องซ่อมขายโทรศัพท์นะครับ วิทยุสื่อสารมีลำโพงนะครับมีผ้าเช็ดรถนะครับมีบัตรตั้งร้านบัตรฝากขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นของทั่วไปแล้วก็อาหารขนมปังมีเบียร์นะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับประชาชนนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับ โอเคครับก็จะมีบัตรทำงาน tier สองด้วยนะครับแล้วก็บัตรทำงาน tier สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาชีพนะครับอีกเอ่ออันนึงไปนะครับ โอเคแล้วก็มีกล่องนะครับเปิดบัตรฟาร์มคูณสองด้วยนะครับหนึ่งวันนะครับก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับแล้วก็มาเบิกรถกันดีกว่านะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับนี่เฮ้ย ยู ไอ ตอนเบิกรถเฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับแจกมอไซค์มาให้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็มีรถน้องแมวนะครับแล้วก็รถอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็แจกรถสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับเออเราขับมอไซค์ดีกว่านะครับนี่โอเคครับเบิกมาเลยอ่ะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเฮ้ย เย็ดเก้โคตรเฟี้ยวโอ้ย โอ้โหแต่ว่าก็ช้านิดหนึ่งนะครับนี่เฮ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงนะครับ โอเคครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเซิร์ฟนี้มีรถอะไรขายบ้างนะครับนี่แล้วก็กดปุ่มตัว E เลย โอเคครับเปิดมานี่ก็เป็นรถแนวออฟโรดนะครับอ่ารถกระบะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถหมุนได้ด้วยนะครับเพื่อดูรอบคันนั่นเองนะครับนี่ โอเคนี่ก็จะเป็นมอไซค์นะครับอุ้ยรถสปอร์ตนะครับอุ้ยมีหลายคันเลยอุ้ยเฟี้ยว นี่นะครับประมาณนี้เลยอุ้ย มีคันนี้ด้วยเฮ้ยคล้ายๆออดี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับภายในเมืองนี้นะครับหรือว่าในประเทศนี้นะครับก็มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็จะมีพวกชิงธงนะครับมีเก็บ airdrop นะครับแล้วก็จะมีพวกชิงของกลางนะครับแล้วก็มีแข่งรถด้วยนะครับสำหรับคนในประเทศนี้นะครับก็สามารถซื้อขายนะครับ ไอ ซี แล้วก็ โอ ซี ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อขาย โอ ซี นะครับก็ต้องมีคล้ายๆแบบว่าเป็นยศพ่อค้าด้วยเท่านั้นนะฮะ สำหรับด้านหลังของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นสน.ตำรวจนะครับประเทศนี้นะครับก็เปิดรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับใครอยากเป็นตำรวจภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะครับโอ้โหด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับแปะอยู่ตรงหน้าสอนอเลยอันเบลเลอร์เลย ตอนนี้นะครับเราก็แว้นมอไซค์นะครับมาอยู่กันที่โรงพยาบาลแล้วนะครับนี่โรงพยาบาลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็น map โรงพยาบาลใหม่นะครับนี่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครเป็นคุณหมอนะครับหรือว่าเป็นนางพยาบาลนะครับก็ติดต่อสมัครหมอนะครับได้ที่ Discord นะครับของทางเซิร์ฟเลยนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับดูเหมือนว่ามีสาวคุณหมออยู่ด้านในด้วยนะครับเห็นแวบๆนะครับ แล้วก็มุมด้านขวานะครับก็จะมีหลอดเลือดนะครับหลอดอาหารนะครับหลอดความหิวหลอดความเหนื่อยนะครับแล้วก็มีระบบหลอดความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่อู่ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแต่งรถใช่ไหม อ่านี่แล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าแล้วก็สามารถอัปเกรดยศอ่ารถได้นะครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้เลยอ่าเดี๋ยวดูซิมอไซค์เปลี่ยนสีได้ไหมอ่าขอเปลี่ยนสีดูหน่อยนะครับเฮ้ยเปลี่ยนสีได้อยู่นะครับเอสีอะไรดีนะคุณผู้ชมนะครับสีชมพูดีไหม นี่อ่าจัดไปเลยครับก็เสียเงินประมาณ แปดร้อยสี่สิบบาทนะครับในการเปลี่ยนสีมอไซค์นะครับ อ่านี่เลยเฮ้ยเท่ขึ้นเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับนี่แล้วก็ขับรถเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E โอเคครับก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับนี่ซ่อมเอ่อทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคลองกดดูนะครับนี่ซ่อมทั้งหมดปุ๊บอ่าก็เสียเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับในการซ่อมทั้งหมดนะครับ โอเคครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับนี้ก็จะเป็นเอ่อหอดูดาวนะครับก็จะอยู่บนภูเขาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่ เอ เอฟ เค นะครับก็จะมาที่นี่ได้เลยนะครับขับรถขึ้นมาบนภูเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค นะครับยืนเฉยๆแล้วก็ได้ของนะครับนี่ก็จะมีเมนูนะครับขึ้นทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บ อ่ากดปุ่มตัว E อ่ะนี่นะครับก็ยืนเฉยๆแล้วก็ได้ของนะครับจะเป็นแบบเต้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเวลาบอกด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับของตอนไหนนั่นเอง โอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่อีกหนึ่งจุดแล้วนะครับนี่ทางเซิร์ฟก็แนะนำนะครับใครที่จะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับระบบเซิร์ฟนี้นะครับก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นระบบใหม่นะครับนี่เซิร์ฟนี้นะครับกระเป๋าเนี่ยก็จะมีน้ำหนักบอกด้วยนะครับเห็นไหมกระเป๋าพี่ก็เก็บของมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้กระเป๋าพี่ก็จะเต็มแล้วนะครับอย่างเช่นนะครับพี่ไปเก็บหอยมานะครับเก็บหอยมาแบบว่าโอ้กระเป๋าเต็มแล้วนะครับมันเก็บไม่ได้แล้วนะครับที่แต่ละจุดนะครับในการเก็บไปฟาร์มนะครับมันก็จะมีพวกตู้แบบนี้อยู่นะครับเราก็เอาของเนี่ยมาเก็บใส่ตู้ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเขาก็จะแจกอันนี้มาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นบัตรฝากตู้นะครับ tier หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่านี่แล้วก็สามารถสร้างตู้เซฟได้นะครับอ่ามันคล้ายๆเป็นตู้เซฟแหละนะครับโอเคครับอย่างเช่นเราเอ่อเก็บหอยเข้าในตู้เซฟใช่ไหมเก็บที่งานฟาร์มปุ๊บเราก็มาที่จุดขายได้เลยนะครับแล้วก็เอาของนะครับที่เราเก็บเอาไว้นะครับเบิกมาแล้วก็นำมาขายได้เลยนะครับนี่เห็นไหมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายนะครับนี่แล้วก็ขายไปเลยขายทั้งหมด นี่เราก็จะได้เงินมานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เฮ้ยระบบเฟี้ยวมากๆนะครับดูดิ ว้าวด้านหลังทะเลโคตรสวยนะครับนี่เลยนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตรงทะเลแล้วนะครับด้านหลังของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสำหรับตกปลานะครับก็ต้องมาเช่าเรือนะครับแล้วก็ขับเรือนะครับไปยังที่ตรงจุดนี้นั่นเองนะครับกลางทะเลเลยนะฮะก็จะเป็นจุดตกปลาน้ำลึกนั่นเองนะครับก็สามารถขับเรือไปได้เลย ยกล้อยกล้อโชว์นี่เป็นไงโอ้โหมอไซค์ยกล้อได้ด้วยนะครับเฮ้ยนั่นไง <laughs> เรียบร้อยนะครับโอ้โหเลือดลดเลยนะครับโอเคครับด้านหน้าที่เรามานะครับนี่ก็จะเป็นโซนเลเบลนะครับนี่เลเบลก็จะอยู่ที่ทะเลทรายเลยนะครับไปแล้วก็เข้ามาสำรวจกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีกุญแจก็ต้อง craft ก่อนเท่านั้นอ่าแล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับแล้วก็ของเล่น อ๋อนี่ไงนี่ก็จะเป็นเอ่ออาวุธนะครับนี่มีค้อนมีประแจนะครับส่วนประกอบก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีบูปินด้วยนะครับอ่านี่ แล้วก็ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นของทั่วไปนะครับแล้วก็ตู้เซฟตู้ฝากงานนะครับเนี่ยบัตรนะครับในการใช้ตู้นะครับ แล้วก็บัตรทำงานนะครับแล้วก็มีแก๊งด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญแล้วก็ยาเสพติดนะครับ แล้วก็โต๊ะสุดท้ายนะครับที่อยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับนี่ก็จะมีแฟชั่นเป็ดด้วยนะครับโอ้โหครบชุดเลยนะครับแล้วก็แฟชั่นอื่นๆนะครับแล้วก็มีแฟชั่นกระเป๋าด้วยนะครับเฮ้ยกระเป๋าก็เฮ้ยน่ารักอ่ะมีกระเป๋าเป็ดด้วยนะครับกระเป๋าเป็ดแล้วก็กระเป๋าหมูกระเป๋าลิงกระเป๋าหมาอ่ากระเป๋าไก่นะครับ โอเคครับตอนเราก็มาอยู่กันที่งานฟาร์มแล้วนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับอันนี้นะฮะตรงสามจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานฟาร์มนะครับ tier หนึ่งนะครับก็จะมีเก็บพริกนะครับเก็บอะโวคาโดนะครับเก็บแครอทด้วยนะครับแล้วก็ส่วนจุดอื่นนะครับอย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเอ่อ tier สองนะครับก็จะเป็นจุดเก็บพีชเก็บสับปะรดแล้วก็เก็บหอยนะครับถ้าเกิดว่าใครเก็บไม่ได้นะครับต้อง craft บัตรก่อนเท่านั้นอ่าแล้วก็จะสามารถเก็บได้นะครับแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นงาน tier สามนะครับก็จะมีเก็บกระดาษนะครับเก็บเอ่อมือเก็บชายเท้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไงนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับมีเอ่อกดตัว E โอเคครับก็จะเป็นระบบ auto farm นะครับอ่านี่เราก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับมันก็เดินเก็บให้เองเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนงานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายเนี่ยทางเซิร์ฟก็จะมีพวกจกปูนแล้วก็จกสายไฟแล้วก็ขายยาด้วยอ่ามีโอ้โหเยอะมากๆนะครับ โอเคครับก็ไปประครับจับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ลองเข้าไปกันดูนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับของทางเซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับบอกเลยว่าระบบดีมากๆเลยนะครับลื่นๆนะครับหัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเอา